สวัสดีจ้าวันนี้ก็ทำภารกิจเสร็จสิ้นลุลวงก็ถึงเวลาเข้านอนจ้ะก่อนเข้านอนทุกคืนก็จะทำการสวดมนต์ไหวพระก่อนโดยหนังสือเล่มนี้และก่อนเป็นบทสวดที่เคยศึกษามาทาง YouTube นะจ๊ะแล้วก็จะสวดอรหังสัมมาบทสวดต่างๆที่เรา นับถือคุณพะระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะ้ะก็เป็นการสวดประจำทุกวัน อรหังสัมมาสัมพุทโธภคควาพุทธังพรคควนตังอะิวาเทมีสวากาโตพรคควตาธรรมโมธรรมังนามสสามิสุปฏิปันโนพรคควโตสาวกสังโคสังขังนามามินโมตัสาพรคควะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธะนโมตัสาพรคควโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธานโมตัสาพรคควโต อระโตสัมมาสัมพุทธาอิติปิโสปะคะวาอราังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโรกวิทวนุตโรปุริสธรรมะสารธีสัตถาเทวมนุสสานังพุทโภคกวาติสัมปจิชามินาสังสิโมพมมาจะมาเทวาสัพเพยาขาปารายันติพมมาจะมาเทวาอภิลาภะปวันตุเม มหาปุญโยมหาลาโพพวันตุเมมิเตพาหัวติพุทธามาอุนโมพุทธายาวิรัทยโยวิราคูณายังวิลาหิงสาวิรัฐศีวิรัาสาวิราอิตโยพุทธาสามานีมามาพุทธาสสวะโหมสามปจิชามิเพ่งเพ่งพาพาหาะเรือปุตรกาโมระเพปุตตังทนากาโมระเพทนังอาทิกายกายายายาเทวานางปิยะตังสุตวัยติปิโสภัควายมราชโน ทวสุวรรณโมระนังสุข,ขังอรังสุขโตนะโมพุทธยาชยาสนาคาตาพุทธเชตวามาลังสวาหานังจตุสัจจาสพังระสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังการาทยพุทธาทาวีสตินายกาสะเพะปฏิธิตามหังมัตเเกเตโมนิศาลาศีเสปติทิโตไมหังพุทโธธโมทวิโรจณีสังโคปติทิโตไมหังอุเรสาภพาคูณากโรหะชเยเม,ยมอนุรุโตสารีปุโตจัตถคีเน โกนทันยูปิติพาคาสมิงโมคาลานจาวามเกทักขีเนสาวณีไมหังอาสงอนันทลาหูลากาสปโปจมหานามโมอุบาสงวามาโสตะเกเกสโตปิติพาคาสมิงสุริยววัปปังเกสโตปิติพาคาสมิงสุริยววัปปังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสปีโตมุนิปุงขโว กุมารกัสโปเทโรมเหสีจิตวาฏโกฎโสมัยห้งวัฒนีนิจังปฏิทธาสิคุณากรโรปุโนอังคุริมาโลเจอุปารีนันทศิวรีเทลาปัญจอิเมชาตานราเตติรกามมาเสสาสีติมหาเทลาวิชิตาชินาสาวกาเอเตสีติมหาเทราชิตวันโตชินโสรีวิหารต่างมหิตเรสัทธาปารินตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวามันโตสุขุบุญกุศลนี้ส่งไปให้ไพศาล ซึ่งบิดามารดาครูอาจารย์ทั้งลูกหลานญาติปีสนิทการคนเคยร่วมเคยรักสมัครใครขอให้มีส่วนได้ในกุศลผลของฉันทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวันขอให้ท่านได้รับในกุศลผลบุญนี้เ,เทินสัพเพสตาสัตว์ทางหลายที่เป็นเพื่อนทุกเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิน้นเอาเวลาโหนตูจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและก,กันเลย อาน,นิคาโหนตูจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกใจเลยสุขียาตานางปริหารันตูจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตัให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดหากบุญใดที่ข้าพเจ้าและครอบครัวได้สร้างขอจงส่งผลให้ข้าพเจ้าและครอบครัวมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโกาครคภัยไข้เจ็บมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินมีอายุขายยืนยาวอยู่สร้างบุญธรรมบารมีคู่เพื่อศาสนาเสิมไปหากกรรมใดที่เคยล่วงเกินต่อท่านด้วยกายวาจาใจขอ,อหโหสิกรรมต่อกันพุทธังโฮมธรรมังโฮมสังขังล้อมอันตราย,ยาวินาสันติพุทธังโฮมธรรมังโฮมสังขังล้อมอันตราย,ยาวินาสันติพุทธังโฮมธรรมังโฮมสังขังล้อมอันตรายวินาสันติ พุทโธล้อมทมโมล้อมสังโฆล้อมพระเจ้าแสนล้อมอ้อมไปมา16พระองค์อยู่หน้า15พระองค์อยู่หลังสัตตูจะงางอลังพุทโธนโมพุทธยะสาธุสาธุสาธุจะนี่ก็คือบทสวดมนต์ที่เราได้สวดเป็นประจำทุกวันจะก็จะมีคาถาชินบัญชรสวด ทุกวันแล้วก็ถ้านึกได้ในช่วงของวันระหว่างวันก็จะสวดเรื่อยๆจากก็เมื่อกี้พอดีอัดวิดีโอแล้วอ่าเมมโมรี Memory เต็มนะจ้ะก,ก็มาแนะนำให้กับทุกท่านได้สวดมนต์เพื่อความสงบลมเย็นของจิตใจในช่วงหนึ่งนะจ้ะคือเหมือนกับว่าเราได้พัก จิตใจในช่วงหนึ่งก่อนที่เราจะนอนรับพักผ่อนขออานิสงส์การสวดมนต์จเจริญภาวนาประจำวันขอจงโดบนบรรดาให้กับทุกท่านและทุกคนที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอหรือมาชมคลิปของมัานสวนลุงมนจงมีความสุขความจเจริญนะจ๊ะให้ปลอดภัยมีความสุขจเจริญด้วยทรัพย์สมบัติ มีความสุขทุกเวลาจ้าขอบคุณมากมากจ้าสวัสดีจ้า